สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะ กลับมาในช่วงเวลานี้ตลาดหุ้นไทยในวันที่ 1 มีนาคม 2560 ตลาดหุ้นไทย ยืนอยู่ในแดนบวกค่ะ 1,561 กับ 1,564 จุดนะคะวอลุ่มการซื้อขาย 9,500 กว่าล้านบาทค่ะ อันดับหุ้นไทยที่ซื้อขายในช่วงนี้ก็เป็นหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กนะคะ อันดับ 1 True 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 โอ้โห6.40 บาทตายละ เทพคำนวณเขาบอกว่าให้ถัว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 6.15 บาทใครได้ถัวถัวถัวมา6.40 บาทได้ตามกันนะ IVL อันดับ 2 ค่ะ 35 บาท 75 สตางค์ CPO 60 บาท 25 สตางค์ SQ 5 บาท 60 สตางค์ใครได้ดูรายการ Business Line and Life คนแรกขอให้รวย ขอให้ถูกหวยวันนี้ เพี้ยเพี้ยมาเปล่าใครเอ่ยใครเอ่ยดูคนแรก ขอให้ถูกหวยถูกหวย เดี๋ยวนะ ใคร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  ดวงของใคร วันนี้เราจะคุยกับเทพคำนวณนะคะ อ้าวยังไม่มีคนดูอ่ะใครไม่ยังไม่มีคนดูเหรอ เทพ จุดธูปให้หน่อยสิเทพ
โอ้ใส่คงไปเฝ้าหุ้นกันอยู่มั้งครับพี่
เรียกแขกมาโอม
นะครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มาครับสักครู่สักครู่นะครับ
ใครดูรีบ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 กดเลย
ครับด่วนๆเลย
ความเห็น 2รายการโอ้101แล้ว
101 นั่น
ใครกดมาขอให้ถูกหวยถูกหวยแล้วใครเขียนมาคนที่หนึ่ง <laughs> คุณกนิกาโอ้โห คนที่หนึ่งถูกหวยถูกหวยขอให้รวยขอให้รวยทั้งปี
ครับ
ดีจ้าเร็วๆทักทายพี่ม่อนมาใครทักมาได้หวยถูกถูกรวยรวยเนี่ยใครอีกเนี่ยปุ้ยปุ้ยทรูของท่านเทพมาแล้วเร็วเร็วเร็วใครกดทักทายขอให้รวยขอให้รวย
อืม
เราไม่มีอะไรเนี่ยวันนี้เป็นวันรวย รู้ทรูทรูทรูอ๋อคุณอติภามาแล้ว พวกเรากันเอง <laughs> เราแบ่งเลยไม่ได้ซื้อหวยค่ะคุณม่อนโอเคซื้อหุ้นก็ขอให้รวยขอให้รวยไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็
ไม่ได้ซื้อเลยเหรอครับ
ถ้าไม่มีอะไรจะซื้ออยู่เฉยๆก็ขอให้หัวใจรวยๆน่ะเรามีที่ออกให้ดีครับขอเลขเด็ดด้วยจะรีบไปซื้อกระจกรถยนต์บางบอนบริการนอกสถานที่อะไรเนี่ย Facebook อะไรเนี่ย <laughs> ทรูทรูขอให้หุ้นเด้งแรงๆครับสวัสดีค่ะพี่ม่อนเอาถ้าใครทักทายขอให้มีความสุขอ่ะสุดท้ายละนะฮะนักลงทุนขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะใครทักทายพี่ม่อนมาขอให้ความสุขกลับไปให้เต็มตัวและหัวใจโอ้โหโอ้โห คนนี้รวยครั้งเดียวไม่พอกดมาหลายรวยเลยนะฮะ
หลายรวย <laughs> ดีจริงๆนะครับดีจริงๆนะครับ
โอ้ ยหมดชูคุณสมใจสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะหลายคนมีปฏิสันถาน
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็ดีนะฮะทำให้เราได้รู้จักกันคุณอธิภาทรูมาแล้วดูดวงหน่อยนะ ดูดวงทรูหรือดูดวงพี่คะ คิดถึงเทพคำนวณตอนนี้พอร์ตแดงไม่ซื้อแล้วค่ะขอนั่งเหมือนกันเลยอ่ะ เรามีเพื่อนอยู่พอร์ตใครไม่แดงให้มันรู้ไป
ครับ โอ้ถ้าไม่แดงแสดงว่าไม่ได้อยู่ในตลาด
ไม่ได้อยู่ในตลาด
ใช่ไหมครับ
ไปอยู่ที่ไหนอะทุ่งนาป่าเขานู่นไปอยู่หลังเขา
โอ้โหแล้วครับผม มาเอาหุ้นมาเลยดีกว่า
มาเลยมาเลยทรูอยู่แล้วคุณ
นะครับผม ถูกอีกแล้วเหรอครับ
เทพรอบที่แล้วเทพไม่ซัดก็ไป6
ไม่เบื่อเลยทีเดียว
บาทพี่ม่อน
ก็บอกให้ถั่วบ้างไงครับถั่วบ้าง
ขายไปแล้ว ขาดทุนบาทหนึ่ง
นะครับก็บอกแล้วมันถั่วได้นะครับถั่วได้สักรอบสักเดือนหนึ่งนะครับสักเดือนหนึ่งนะครับ
เหรอ เดี๋ยว เซ็ง
นะครับเดี๋ยวเราดูกันถูก
โอ้ยังเหลือยังไม่ได้ถัวเลยมะ
ยังไม่ถั่ว ยังไม่ได้ถั่วเหรอครับ
โอ้ต้นทุน7 บาท 20ตอนนี้6 บาท 4เอาเลยมะ
โหโกรธแล้วครับเดี๋ยวนี้โกร
โกรธเทพโกรธเหรอ
ธ มันไม่เชื่อเราอะ มาซื้อตอนแพงรับผิดชอบยังไง
ถ้า <laughs> คนเรามันก็มีทางเลือกหลายทางซื้อถูกกับซื้อแพง
ใช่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 คือรับผิด
พี่เมื่อน่ะชอบซื้อแพง
คือถ้าซื้อแพงเรารับผิดชอบลำบากนะครับด้วยความเคารพเลยนะครับ
ไฮโซ โอเค เทพมันให้มาค่ะคุณผู้ชมให้มา 6 บาท
เอ๊ะแล้วเราทำยังไงดี
15 ไม่เชื่อจะไม่เชื่อตอน 6 บาท
ใช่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 
45ก็ทำไงได้พี่เป็นนักลงทุนไทยพี่ไม่ได้เป็นนักลงทุนนอกประเทศ
นั่นแหละครับ อ๋อ อ๋อเหรอครับผมเดี๋ยวนะครับ
โอ้นักลงทุนไทย
เดี๋ยวนะครับโอเค
โอเค ทรู 6 บาท 45อันดับหนึ่งเลย
ครับ
ดูดวงทรูนะคะดวงทรู
ตัวทูนะครับตัวทูมีข่าวดีนะครับมีข่าวนะครับเพราะว่าตอนนี้
<laughs> ลงทุน 40,000 ล้านเนี่ยข่าวดีเหรอ
อาทิตย์เขาอยู่ในเรือนที่3นะครับก็เรียกว่าผ่านจากช่วงเรือนที่2มาก็น่าจะเป็นหน้าของการเรียกว่าซึมขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันจะมีข่าวดีเข้ามาแต่ว่าอย่าเพิ่งคาดหวังไกล
จ้า ฮ่าฮ่า
นะครับเพราะว่ามันเริ่มเรียกว่าฟื้นกลับขึ้นมานะครับก็ช่วงนี้มีแต่ข่าวดีแต่หุ้นอาจจะแบบไม่ไปแรงเพราะนั้นเดี๋ยวมันจะมีดีดให้เราตอนนี้มันดีดแล้วนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องตามต่อก็คือไอ้ทูเวลาที่มันขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืมอืม อืมอืม
ข่าวดีมาเมื่อไหร่เยอะๆนะครับแล้วหุ้นไม่ไป
อืม
ขายเลย
อืมถ้ามีข่าวดีหุ้นไม่ไปขายเลย
นะครับ ขายเลยแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันมีข่าวนะครับแล้วก็ถ้าดูจากระยะเวลาเดี๋ยวไล่เวลาให้นิดนึงนะครับว่าช่วงไหนน่าจะเป็นจังหวะ take profit นะครับ take profit นะครับ
มันฟีดหรือฟิตวะ
profit
<laughs> มัวแต่ฟีดกว่าจะฟิตนะฮะ
อ่ะ วันที่ นะครับวันที่ วันนี้หวยออกให้ง่ายๆก็คือประมาณ16มีนา
หรือขายวันที่
16มีนา
16 มีนา
ใช่ครับประมาณ2 สัปดาห์ครับผม
โอ้มันลึกคือ16 มีนา16 มีนางวดที่ต่อไป
ครับ
<laughs> วันนี้งวดแรกไง
ใช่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 
งวดแรกงวดที่2 ของเดือนมีนา
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ขายทรูงวดแรกซื้องวด2ขาย
ใช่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 
แล้วมันจะถูกหวยทรูไหมเนี่ย
ถูกหวยไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่า
<laughs> พี่ชอบมากเลยประเด็นที่เทพบอกพี่ไม่รู้เหมือนกันเรื่องของพี่ ผมบอกแล้วเออใช่
คือ เราก็บอกตรงราคาตรงนี้เราก็รับผิดชอบตรงแถวแถว
เออเออ ค่ะ
6.20 ละกันนะครับ 6.20 ละกันรับผิดชอบแถวนี้ละกันครับผม
รับผิดชอบจะสอน คุณเทพนะฮะ
ครับ
คุณเทพเขาบอกพี่มอน ว่า
เอ้ยผมไม่ได้บอกพี่คนเดียวนะผมบอกทุกคน ผมบอกทุกคนผมบอกทุกคน
เหรอ
ผมบอกทุกคน
โอเคบอกทุกคน
ใช่ใช่คือบอกคนอื่นก็เหมือนกับบอกกับพี่อะครับ
ใครซื้อ วันนี้ไม่เครียดอีกแล้วโอเค
ไม่เครียดนะครับ
อ่ะไม่เครียดไม่เครียด
นะครับตลาดก็ฟื้นขึ้นมานะครับคือเราก็ดูทรงนะครับตลาดในช่วงเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ
โอเค true เทพ อย่าหลักการเยอะนะเทพเอาหลักของเทพเป็นหลักเลยนะ
ครับครับครับเราก็ว่าไป
เออ อย่าไปเอาหลักของตลาดเขามากนะ
คือเราก็ว่าไปตามตำรานะครับว่าไป้ตามตำราเพราะว่าบางคนไม่มีตำราปัญหานะครับเราก็ต้องเอามาอัปเดตหน่อยนะครับคือตอนนี้นะครับ
โอ โอ้ นี่ <laughs> พี่ได้ไอเดียอะไรสักอย่างแล้วเทพ
คือตอนนี้
เออ
ตัวของอาทิตย์นะครับอยู่ใน
เดี๋ยวให้การบ้านเทพไปนะ
เรือน ที่เริ่มเข้ามาสู่เรือนที่11นะครับซึ่งเป็น
เซตนะวันที่ 1
ใช่ครับใช่ครับซึ่งเป็นเรือนที่ดีนะครับซึ่งเป็นเรือนที่ดีของตัวตลาด
ดูดวงเซตอ่ะ เซต ดูดวงเซตวันที่1นะ
นะครับ หุ้นจะมีลักษณะของการเก็งกำไรนะครับเก็งกำไรเป็นรอบของการเก็งกำไรนะครับถ้ามีดีดก็เรียกว่าอาจจะเป็นจังหวะขายนะครับสั้นๆเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นรอบที่เรียกว่าขึ้นเร็วและแรงนะครับแล้วมันจะจบรอบครับ
เก็งกำไรขึ้นเดี๋ยวนะฮะ
ใช่ ขึ้นเร็วและแรง
ขึ้นเร็ว และแรงเพราะพี่ม่อนน่ะต้องเก็บเป็นหลักฐานไว้
ครับแล้วก็ให้ระวังเป็นจุดพีคครับพี่
เออ เออ ระวังคือความหมายภาษาไทยอะไรพีกอะ
เป็นจุดสูงสุดนะครับพี่
ระวังติดดอย
ใช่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 
ภาษาไทยเว้ยภาษานักเรียนหุ้นติดดอยเออถ้าภาษาไทยจุดสูงสุดโอเค
ได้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  ครับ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 
ระวังจุดพีค
ใช่ครับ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 
โอเคนะเพราะเราต้องทำความเข้าใจในภาษาบางภาษาคนละกลุ่มคนละตลาดเดี๋ยวไม่รู้กัน
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
วงเล็บดอย
ครับผม
ดอย <laughs> โอเคอ่ะ พีคตรงไหนบอกเวลาได้เปล่าเผื่อพี่ทำใจพี่จะได้เตรียม
พีคเมื่อไหร่ล่ะครับ น่าจะช่วงจริงๆมันถ้ามันเริ่มแย่จริงเนี่ยก็คือตั้งแต่ ปลายเดือนนี้ก็คือเดือนเมษาเนี่ยตลาดจะไม่ดีใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ปลายเดือนมีนาใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวนะ จุดดอยปลายเดือนมีนา
จุดดอยปลายเดือนมีนาแต่อาจจะถึงก่อนก็ได้นะครับไม่แน่ไม่แน่
โอเคค่ะ โอ้ตาย
นะครับเพราะ
หรือถึงก่อน
ว่าตลาดเองมันก็ดูเหนื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีการฟื้นของหุ้นเล็กๆให้เรานะครับผม
ได้นะ เฮ้ยแล้วงั้นเราทำไงทิ้งหุ้นใหญ่ซื้อหุ้นเล็กไว้ก่อนเหรอ
ทิ้งหุ้นใหญ่ไหมโอ้โหลำบากใจนะครับลำบากใจเอาเป็นตัวตัวดีกว่าเอาเป็นตัวตัวไปดีกว่าครับผม
โอเค selective
เอาตัวไหนบ้างตัวไหนบ้างตัวไหนบ้าง
บ้านปูไงบ้านปูเมื่อวานชนะเลิศเลย
บ้านปู ชนะยังไงครับพี่
วอลลุ่มอยู่ข้างบนแต่ราคาไม่เปลี่ยนแปลง
เหรอครับมันทำเหมือนหรือเปล่า
เกิดอะไรอยู่ตรงไหนแล้วบ้านปูหาไม่เจอเลยบ้านปูบ้านปูบ้านปู
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
บ้านปูอยู่อันดับท้ายเลย
หายไปเลยนะครับวันนี้บ้านปูนะครับได้
เมื่อวานนี้ยืนอันดับหนึ่งมาตลอด
วันที่นะครับ
เขาถามว่าพวกพี่ม่อนดูหุ้นทุกเวลา5 นาทีหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ดูทุกสัปดาห์แล้วกันนะครับดูทุกวัน
พี่ต้องดูทุกเวลา5 นาทีเพราะนักทุนถามหุ้น700ตัว
แล้วครับ อ๋อครับครับได้
รู้ไม่รู้ก็ต้องรู้ทุกตัว
ครับผม
หุ้นตัวไหนอะไรก็ไม่รู้ถามมาหมดเลย
ครับความสุขครับความสุข
พี่ก็ต้องอะไรนะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
ได้หมด ครับ
นี่บ้านปูอยู่นะฮะดูดวงบ้านปู
บ้านปูนะครับตอนนี้ตัวของอาทิตย์นะครับอยู่เรือน9นะครับมีอยู่ถือครับแล้วก็ ช่วงวันที่เดี๋ยวนะครับวันที่8มีนานะครับ8ถึง ประมาณ8ถึง12มีนานะครับมันอาจจะมีแรงขายบ้างแต่เป็นจังหวะเข้ารับเพิ่มครับ
ขายบ้างเขารับเพิ่ม
ใช่ครับเพราะว่าบ้านปูต่อจากนี้ไปนะครับระยะกลางมันจะเป็นขาขึ้นนะครับระยะกลางเป็นขาขึ้นครับช่วงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยวิ่งจาก9นะครับ10 11ช่วงเนี้ย3เดือนนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงของการเรียกว่า ขึ้นละกันนะครับมันอาจจะขึ้น
ค่ะ
ขึ้นเบาๆบ้างแล้วก็มีขึ้นแรงนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เรียกว่าผ่านจุดแย่ไปแล้วครับผมสำหรับบ้านปูดีครับ
แนวโน้มอยู่เดี๋ยวดี บ้านปูดีนะฮะ
ดีครับดีครับต้องทนถือหน่อยครับผม
เดี๋ยวพี่ดูให้นะฮะ
ใช่ครับ
มีตัวไหนเพิ่มนะคะ
ครับ
โอ้ความคิดมา พี่ม่อนอาจารย์เทพคุยเข้าขากันดีมากเลยฟังแล้วคลายเครียดขอบคุณนะ
เรา
ว้าว
เอาตังค์นะครับไม่ใช่ว่าฟังเพื่อความบันเทิงนะครับเราก็เอาตังค์เหมือนกันนะ
ยูวียูวียูวี
อ๋อ UV นะครับ
กับซีรี
เดี๋ยวเอาตัวเพิ่มก่อนดีกว่าหุ้นเหล็กมันเละมาสัปดาห์ที่แล้วเราก็ตามซะหน่อยหนึ่งนะครับวันที่14นะครับเดือน7ปี2015นะครับเดือน7นะครับ
ใช่ใช่ หุ้นเหล็กเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับขอดูนิดหนึ่งนะครับ
หุ้นเหล็ก หักกะหักว่าย่อย เป็นเศษเหล็กว่าเนี่ย
โอ้เป็น น่าจะเป็นปุ๋ยเลยครับพี่
หุ้นเหล็กทำไมโดนใช่ไหมฮะ
เป็นปุ๋ยเลย ดูสักนิดหนึ่งนะครับ
มันมากันเป็นแผงโดนกันเป็นแผงเลยนะ
ถูกวันที่ไหมเอ่ยเดี๋ยวผม
ค่ะวันนี้วันที่1 นะคะ
เช็ควันที่ก่อน โอเคนะครับตัวของเพิ่มนะครับเพิ่มนะครับสำหรับท่านที่มีเพิ่มนะครับเพิ่มอยู่นะครับช่วงนี้นะครับตัวของเพิ่มนะครับเพิ่มนะครับเพิ่มสินนะครับหุ้นเหล็กนะครับตัวของเพิ่มนะครับ
เพิ่มสินนะฮะ
ดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในเรือนที่8นะครับเป็นเรือนมรณะนะครับตกมรณะนะ
PER พี่ยังเขียนไม่ถูกเลย
P E P P E R M
เพราะพี่ไม่ ได้ตามเลย
P E R M ครับผมไม่ได้ตามเลยนะครับพอดี
ไปชอบมันอะ ดวงมรณะอะแล้วไงต่อฮะ
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่ประมาณวันที่16มีนาเป็นต้นไปมันจะฟื้นแล้วก็จะกลับมาเรียกว่าแข็งแกร่งอีกรอบหนึ่งครับผมสำหรับเพิ่มนะครับ
ถึงจะฟื้นถึงจะ
ช่วงนี้ก็บาดเจ็บไปนิดนึงนะครับแล้วก็มีลุ้นดีดครับสำหรับเพิ่มครับผม
ฟื้น อ่ะคนที่ตามหุ้นเหล็กนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับตัวไหนต่อนะครับ
อ่ะ
UV เหรอครับ
ใช่หุ้นสร้างบ้านกับสิริเห็นขึ้นมามั้ง
ได้เลยครับ สิริ
มาเป็นรอบไอ้พวกเนี้ย
เอา UV ก่อนนะครับ UV นะครับ UV
จับกระแสเขาได้นะ
ได้เลยครับ UV นะครับ วันที่ 9 เดือน 12 นะครับ ปี 1988 นะครับโอ้คุณ
อืม
นานมากนะครับนานมาก UV นะครับ UV นะครับ
ค่ะค่ะ UV ค่ะ
UV ช่วงนี้เป็น sideway up นะครับแล้วก็อาจจะมีช่วงย่อบ้างนะครับแต่ว่าจะเริ่มดีเรียกว่าดีมากๆนะครับหรือว่าเข้าเรือน 5 นะครับที่ มันจะเริ่มขยับขึ้นนะครับประมาณโอ้ต้องรอเมษาเลยครับพี่
อ๋อ
รอเดือนเมษาครับ UV
พักบ้างพักบ้าง
ช่วงนี้เป็นเรียกว่า sideway ออกข้างๆนะครับแต่ว่าก็อาจจะมี sideway up นะครับในตัวของ UV นะครับในตัวของ UV นะครับ
ค่ะ อ่ะ
นะครับ
ต่อไปสิริ
UV ก็ออก sideway up ออกด้านข้างไปนะครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ สิริ
ซิริอ้าวดาวมาจากไหนเต็มเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ
อืมอืม
งงนะครับเดี๋ยวนะครับโอเคไม่ใช่ครับพอดี
สิริเหรอคะ อ๋อ
ดาวมันเยอะเกินเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวนะครับ
อืมอืม เขาเจอดาวใหม่กาแล็กซี่ใหม่ไปแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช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 ่
เราจะได้เปล่า
เฮ้ยเหลือ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยดาวหลายดาวเลย
ยังครับยัง โหเราอยู่แค่นี้เราก็ยังเรียกว่า
เออ เออกาแล็กซี่เราแบบไม่ใช่กาแล็กซี่ใหญ่โตแล้วมีกาแล็กซี่ใหญ่มากขนาดนี้ต้องไปดูอีกกาแล็กซี่หนึ่งแล้ว
แค่อัด แค่ไปดูกัน
<laughs> อีกมิติหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่จริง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 
ใช่ไหมคะนักลงทุน
ไปดูกัน
กำลังดู โอ้ยตายแล้วแต่ละคน
นิดหนึ่งนะครับหนึ่ง
โอ้โหมีคนตามดวงนกแอร์ <laughs> คุณกุคุณ
นกแอร์ใช่นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวโอ้
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่า เดี๋ยวขอดูสิริหน่อยมีหลายคนถามเหมือนกันหลายคน
ใช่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  สิริช่วงนี้ตก8นะครับตก8 เป็นมรณะนะครับยังไม่ดีนะครับแล้วก็โอ้เรียกว่ายังผจญวิบากอยู่อีกเยอะเลยนะครับ
คืออะไรคะ สิริเป็นมรณะ
วันที่16 มีนาเป็นต้นไปจะเริ่มฟื้นนะครับช่วงนี้เรียกว่าหนักหนักหนักอยู่ครับหนักอยู่ครับก็อาจจะมีแรงขายอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับสิริครับผม
อืม อืมอ่ะ อ่ะ จ้ะ ค่ะอ่ะดู CBG ให้หน่อย
CBG
คาราบาวกรุ๊ป
คาราบาวนะครับคาราบาว
พี่อยากหาหุ้นที่ว่า ดวงเนี้ยโจรน่ะ โจรน่ะมีไหม
โจร
โจรนะอะไรเงี้ย
เป็นโจรยังไงครับพี่คือ
หุ้นที่ดวงโจร
เพื่อ
เพื่อ
อะไรครับพี่
ปล้น
จะไปปล้นเขาเหรอ เดี๋ยวจะขอไปคิดก่อน
มีดวงมรณะดวงอะไรนะดวงดีดวงอะไร
เดี๋ยวขอไป ใช่ ใช่ใช่ใช่
มีดวงโจรไหมน้อง
ดวงโจรยังไม่เคยเจอแบบนี้ไม่แน่ใจอ๋อดาวโจรเราต้อง
ดาวโจรใช่ไหมโอ้แล้วตลาดหลักทรัพย์ไทยก็ดวงโจร
ไม่เอาตลาดหลักทรัพย์ไทยเป็นตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยเป็นดวงของเกษตรครับพี่
<laughs> ปล้น เรา <laughs> ดวงโจร อืม
ต้องแบบเหมือนกับต้องทำแบบงานหนักเป็นวัวเป็นควายอะครับพี่
ลงทุน คนเล่นอย่างพวกพี่เป็นวัวเป็นควายโอ้ยตายแล้ว
ใช่ต้องเป็นวัวเป็นควายถึงจะได้กำไรคือมันเป็นตกมันเป็นเลิกของเกษตรครับพี่
ตลาดหลักทรัพย์ใช้หากิน โอ้ยติดคอติดคอเดี๋ยวเราไปเคลียร์ก่อนหาหุ้นก่อนอย่าเพิ่งไปไร้สาระกันเอาเรื่องราวก่อน
ใช่ ตัวซิริตัวนี้ตัวเดี๋ยวนะครับตัวอะไรผมอ๋อคาราบาวผมก็ลืมเดี๋ยวเรียกผิดตัวนะครับ
ตัวคาราบาว CBG ค่ะ CBC
คาราบาวนะครับคาราบาวเข้า5นะครับตอนนี้อาทิตย์เนี่ยเข้า5นะครับ
คืออะไรคะเขาห้าดีด
เป็นเรือนของลงทุนนะครับลงทุนน่าจะเป็นจังหวะทยอยเก็บนะครับสำหรับคาราบาวนะครับแล้วก็
ลงทุนอ่ะ จังหวะทยอยเก็บค่ะ
จะเป็น ตั้งแต่ 16 มีนานะครับขายทำกำไรช่วงนี้คาราบาวน่าจะมีฟื้นแล้วก็ หวยออกเดือน10วันที่ 16 เนี่ยขายวันนั้นเลย
ขายกำไร มันเด้งมาโอเคอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับคาราบาวครับผม
โอเค ดวงโจรหาหุ้นโจรหน่อย
ดวงโจรได้เดี๋ยวนึกก่อนนะครับ
เพราะโจร มันแบบนะมันแบบ
ครับ
ไร้กาจ
ได้
พี่ไม่ต้องเอาเทพเอาเซียนอะไรมาสำหรับพี่
เอาดาวโจรเลย
พี่เอาดาวโจร
เดี๋ยวผมไปสืบก่อนว่าตีใหญ่เขาเกิดวันไหน
มีรวยอย่างเดียวต้องเป็นดวงดาวโจร
ได้ เดี๋ยวไว้หาดวงตีใหญ่มาก่อนนะครับ
โอเค อ่ะ PPM เห็นมันแวบแวบมาเมื่อวาน
PPM เหรอครับ
ทั้งแม่ลูกมันเลย
อ๋อได้
PPM พรพรมอะไรสักอย่าง
มันแวบลงเนี่ยครับใช่ไหมครับ
เห็นไปทำอะไรนะกะจีนกะอะไรแถวนิคมอะไรน้องปวกแดงอะไรไม่รู้
ปวกแดงนะครับไม่ใช่ปวกแทะนะครับได้
นี่
ครับ
เขาไปทำโรงงานไอ้อะไรนะโซล่า
อ๋ออะไรครับ
ทำผลิตโซล่าจีนอะไรเงี้ย
เหรอครับผม
ไม่รู้เรื่องจริงป่ะเนี่ยพี่งงๆอ่ะใช่เปล่าอ่ะ
นะ
เออ
โอ้โห PPM เหรอครับพี่
จะมีดาวพลูโตดาวโจรไหม
ตัวนี้ตัวของPPM นะครับเดี๋ยวนะครับพฤหัส
อืม
เข้าเรือน 12 นะครับ
อืม
ตกวินาศนะครับแต่ว่าอาทิตย์เนี่ยวิ่งอยู่ใน 5 อยู่นะครับก็อาจจะมีรอบของการฟื้นนะครับในตัวของ PPM นะครับ PPM นะครับเอ๊ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ปรับวันที่เดี๋ยวนะครับ
อืมอืม ค่ะ อืม
PPM นะครับ PPM น่าจะมี
จ้า
rebound นะครับน่าจะมี rebound นะครับ
อืมอืม
ประมาณวันที่สัปดาห์หน้านะครับจะเริ่มฟื้นนะครับสัปดาห์หน้าจะเริ่มฟื้นแล้วก็เรียกว่าเล่นได้ต่อเนื่องนะครับเล่นได้ต่อเนื่องนะครับจนถึงประมาณ
อืม
สิ้นเดือนเมษานะครับสิ้นเดือนเมษาตัวนี้เล่นได้ทั้งเดือนสิ้นเดือนมีนาครับตัวนี้เล่นทั้งเดือนนะครับสำหรับ PPM ครับผม
สิ้นเดือนมีนา
ครับวันที่31มีนานะครับขายครับ PPM ครับผม
อ๋อฟื้นจนถึง31
ใช่ ครับ
อืม
เนี่ยมันถูกทุบแรงมันก็อาจจะมีดีดมันก็จะมีดีดของเขาครับผม
ตายนะโอเคโอเคดีดีดี กินกินนอนนอนนอนมา
ใช่ครับใช่ครับสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปครับ PPM ครับผม
อืม ค่ะค่ะอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูคำถามอื่นนะฮะ
ครับ
เทพมีจับยามสามดวงอ้าวหมดเวลาแล้วเทพ
อ๋อเหรอครับ
โอ้ตาย
ทำไมครับพี่
เอางี้เข้าหน้าพี่ม่อนก่อนนะฮะ
ครับ
<laughs> อยากเข้าหน้าเทพเดี๋ยวของไม่ขลัง อ่ะคืออย่างนี้ค่ะนักลงทุนวันพุธเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นวันที่1นะฮะ แล้วก็ใครที่ดูคนที่1ถ้าไปซื้อหวยเทพดูดวงให้คนที่1ได้ไหม
อ๋อ อ่ะลงวันที่ไว้เดี๋ยวผมเข้าไปดู
แล้ว DM มาให้พี่ม่อน
ได้ ได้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 
คนที่เขียนคำว่าวันคนที่หนึ่งอ่ะ
อ่ะพี่อะไรนะครับเมื่อกี้นี้
เขาบอกคนที่หนึ่งอ่ะเขาเขียนมา
โอเคได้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 
คนที่หนึ่งเดี๋ยวมีเขียนมา100 คนเสร็จเลยคนแรก
ได้ได้ ได้เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปตอบในตรง reply ของพี่เขาละกันลงวันที่ไว้อันดับแรกเลยนะครับ
ได้ได้คน เดี๋ยวพี่ม่อนก็ไปแล้วก็ส่ง DM อ่ะส่งข้อมูลมาข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ DM อ่ะ
ได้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  ว่าเหมาะกับการลงทุนประเภทไหนดีไหมครับพี่
ข้อความ ค่ะค่ะดวงเขาชื่อเอ้ยเขาเรียกอะไร
พฤติกรรมเป็นยังไงดีไหมครับจะให้แฉเลยไหมครับพี่
โอ้โหตายแล้ว ชอบแฉ
เอาแฉเลยนะครับต้องรับได้นะครับพี่ถ้ารับได้ลงวันที่ไว้เลยได้ได้ได้
พี่เอาแฉเลยนะพี่ ส่งมาเลยนะพี่คนที่หนึ่ง
ได้ได้ได้ ได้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 
ส่งมาเลยนะใครที่ดูพุธพฤหัสจะเจอเทพนะฮะ
วันพุธพอพี่พฤหัสไม่เป็นไรพฤหัสโผล่บ้างไม่โผล่บ้าง
เดี๋ยว โอเคโอเคอ่ะนั่นก็เป็นข้อมูลล่าสุดจริงๆแล้วมันมีอะไรเด็ดๆกันไว้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคโอเคโอ้มากันเร็วนะเนี่ย จะได้ความคิดเห็น102รายการหวยออกเลย102
โอเคได้หวยออก102 เป็น
โอเค ถ้าถูกตายเลยนะเนี่ยเป็นดาวโจรกัน
ถูกก็ดีสิครับถูกรวยสิพี่ไม่ถูกตายถูกแล้วรวยพี่
โอเคคือชอบทำรายการอะไรเล่นๆน่ะมีความสุขมากเลยเดี๋ยวไปจริงจังกันใน FM 97 กันนะลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ